ลองเล่นเกมกับ Nubia Focus Pro ห้า จี สวัสดีครับมาพบกับผมทีม IT FAST แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวการเล่นเกมของ Nubia Focus Pro ห้า จี นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ เพราะว่าเราสองคลิปเราบอกสเปคบอกอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไงสงสัยก็ไปดูคลิปที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามีสเปคยังไงบ้าง ไม่เสียเวลาครับ เรามาเล่นเกมกันดีกว่า อ่า ก่อนอื่น ก่อนอื่นเรามาดูตั้งค่ากันก่อนเนาะ อ่า นี่ครับ ตั้งค่า เออ ไม่ต้องดูอะไรมากครับ ดูแค่ อ่า กราฟิกกับ อ่า นี่ฮะ กราฟิกก็คือได้ ได้ปานกลางนะครับ ส่วน frame rate ก็จะได้สูงนะครับ ส่วนตัวอื่นผมก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องดูมาก เราลอง ลองมา test การเล่นเกมดีกว่าเนาะ ว่ามันเล่นได้ลื่นไหลอะไรแค่ไหนนะ โอ้ ได้ โอ้โห เอา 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 เขาเชิญเรา เราก็ลองเล่นดู อ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อื้อหือ เลือกอะไรดีล่ะ อ่า ผมว่าหน้าจอตัวนี้ดูสวยงามนะ อ่า แต่ตัวนี้มันเป็นแบบ อ่า บอกเลยว่ามันเน้นกล้อง อ่า Focus Pro ห้า จี เป็นเน้นกล้องนะครับ ให้กล้องหลังสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีปุ่ม shortcut ตรงนี้ฮะ ให้เลือกว่าเป็นไฟ เป็นกล้อง หรือเป็นบันทึกเสียงหรืออะไรฮะ แล้วตัวนี้เป็นชัตเตอร์นะครับ เวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็สะดวกครับ กดตรงนี้แค่สัมผัสครับมันก็ถ่ายรูปแล้ว อ้าว เราเขาให้เลือกแล้ว อ่า เดี๋ยวไม่เลือกไม่ทันเพื่อน ไปยังเอ่ย เพื่อนไปแล้ว ก็ผมว่าเป็นชิปที่เล่นเกมโอเคอยู่นะ Unisoc อ่ะฮะ เป็นชิป Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ นะ อุ้ยอุ้ยเนี่ยเนี่ยมั่วกันน่าดูเลย <laughs> ก็สัมผัสก็โอเคนะ ผมเล่นเกมมาก็ลื่นไหลครับ เฮ้ย มาจากไหนอ่ะ อ่า ตายไปแล้ว เพื่อนเราจะ อืม เอ้า อืม อ้าว เอากระสุนหมด อ่า ผมว่ามันการเล่นเกมก็ลื่นไหลนะ ภาพก็ค่อนข้างสวยนะ ก็คือ frame rate มันได้ตั้ง ร้อยยี่สิบ นะ อุ้ย อ่า มันก็เนี่ย ดูสีสัน จอก็สวย ผมว่าจอเป็นจอที่สวยด้วย ไม่ใช่ว่าเน้นแต่การถ่ายรูปแล้วเกมเล่นไม่โอเคเล่นอะไร ผมว่าเล่นโอเคเลยแหละ อ่า ขอโทษทีนะ เพราะว่าผมรีวิวเกมช้าไปนิดนึงนะ ที่จริงมันต้องรีวิวสักพักละ เฮ้ย ไปไหนอะ เอามัน มัน มันมองข้ามเราอะ มันไม่เห็นเราอยู่ในสายตา <laughs> ตายแล้ว เราไม่ใช่คู่ต่อสู้เขาแน่นอนเลย ต้องเล่นอาวุธใหญ่ละ อืม ไอ้ไง ไอ้ไง มาดิ มาดิ มาดิครับ อ่า เดี๋ยวนะ มาดิครับ ดักครับ ดัก เฮ้ย เฮ้ย ปืนหมด ตายแล้ว กระสุนหมด <laughs> เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอ นี่ไง เอ้ย ไง นี่ไง นี่ แนน อย่าให้เราโมโห ฮะ ภาพโอเค ภาพสวย ก็เป็นมือถือที่เน้นเกม เอ้ย เน้นกล้อง แต่เล่นเกมได้โอเคนะ เฮ้ย อืม เฮดช็อตไหมล่ะ มา โอ้โห โอ้ ขอเปลี่ยนกระสุนหน่อย ยิงอะไร โอ้ย เด้งโดนเราปะไม่โดนเนาะ เปลี่ยนกระสุนแล้ว อ้าว ไหนพวก อ่ะ จบเกมซะละ ชนะครับ อืม เป็นฝั่ง โอเค รอแป๊บนึง ไป พวก ลุย มันก็ติดมือฮะ หรือเขาเรียกอะไร เล่นแล้วสัมผัสโอเคฮะ ไปกับนิ้วดีครับ โอ้โอ้ ใครจะบอกว่าผมเล่นแต่เกมแบบ Call of Duty ก็ใช่ครับ ผม <laughs> ใช่เลยครับ ผมก็ชอบเล่นแต่เกม Call of Duty นะครับ เฮ้ย ใครมายิงหลังเราอ่ะ อืม รอบทำลาย เอ้ย รอบทำร้าย อ่า เราต้องเจออาวุธ เราต้องใช้อาวุธหนัก อืม ตายไหมล่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพวก พวกใจเย็นๆ ขว้างไปก่อน ขว้างไปงั้นแหละ ไม่โดนหรอก อืม สอย สอยข้างหลัง สอยข้างหลังครับ เราก็โดนสอยข้างหลังเหมือนกัน อืม อย่าให้มีน้ำโหนะ อันนี้ก็คือมาลองเล่นเกมให้ดูนะ แต่ผมว่าไอ้ระดับกลางอะ เฟรม อ่า กราฟิกระดับกลางของเขาเนี่ย มันก็โอเคแล้วนะ สีสันออกมา ภาพออกมาสวยนะ ไม่มีใคร เฮ้ย อืม ยิงระยะใกล้เลย เผาขน มาสิครับ โอ้ย ไม่ได้ เอ้า เบี้ยว เบี้ยว โดนเพื่อนอีก อืม ใครเนี่ย เพื่อนเรา โถ หึ ทำไมเขามองไม่มองเราในสายตาไง เหมือนเราแบบเป็นตัวประกอบใช่ไหม เปลี่ยน เปลี่ยนกระสุนอีกแล้ว ตาย อ่ะ เดี๋ยวนะ อย่าให้เราต้องใช้อาวุธหนัก มาสิครับ อุ้ย พวก พวก อุ้ย โอ้ เร่งเสียง เร่งเสียงตกใจเอง อ่า ลืม ลืมเร่งเสียงให้ฟัง เมื่อกี้ผมเบาเสียงอยู่นะ อันนี้ อันนี้เร่งเสียงสุดละ เมื่อกี้เบาเสียงอยู่ ใครมา อืม เป็นไงล่ะ อืม ตายสิครับ โอเค ชนะครับ อ้าว ได้ เอ็ม วี พี ซะด้วย อ่า เป็นไงบ้างครับ กับการเล่นเกมของ Nubia Focus Pro ห้า จี นะครับ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ หาซื้อกันได้เลยครับ โอเค เอ่อ เห็นภาพอย่างนี้แล้ว สมูทอย่างนี้แล้วก็จัดได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ เน้นทั้งกล้อง เกมก็เล่นโอเค เสียงก็ดังฟังชัดนะครับ กล้องเขาแปดร้อยแปดล้านนะครับ ร้อยแปดล้านพิกเซล กล้องหลักครับ แล้วก็มีกล้องวาย แล้วก็มาโครด้วยนะ โอเค สำหรับการเล่นเกมผมว่าผ่านครับ ใช้ได้ในงบนี้ เจ็ดพัน กว่าครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาเล่นเกมเฉยๆนะ ให้ดูว่ามันเล่นได้ขนาดไหนนะครับ โอเค แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรีวิวยี่ห้อไหนรุ่นไหน เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ